คนอะไรชื่อรถ เข้าใจว่าชื่อโรสที่แปลว่ากุหลาบเหมือนกัน และน้องเขาก็จะเป็นคนที่ว่ามองโลกในแง่ดีจริงๆ
เดินน้องน้อง
จนบางครั้งเราหมั่นไส้อะค่ะ
เดินตาม เดินตามโต๊ะ เดินเดินตามโต๊ะ
รถทำไมทำไมรถไม่ทำอย่างนั้นล่ะ
นะไอศครีมหรือว่าไอไอสลัดอะไรเงี้ยถามทุกคนเลย
หนูไม่ซีเรียส แล้วหน้าเขาก็จะเหมือนแม่เขาอะค่ะแม่เอ๋อะหนูไม่ซีเรียส
เดินถามเลยเดินถามเลย เจเจ สั่งเลยสั่งเลยให้สั่งถามว่า
คือจนบางครั้งช่างมัน มันไม่ซีเรียสช่างมันปล่อยมันไปนะคะ แล้ว
เดินจดเลยนะถามทุกคนเลย
ดีใจกับน้องน้องเขาเป็นคนที่ มีความจำที่เป็นเลิศ นะ เขาเป็นคนที่ มีพรสวรรค์ในตัวเอง นะคะ อะไรที่เราแนะไปนิดหน่อย เขาจะสามารถทำได้ ได้ดี นะคะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ คือในโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดหมดแล้ว แล้วเขาก็เป็นคนมีน้ำใจมากค่ะ พี่อะไรแต่ละแต่ละคนขอรถช่วยหน่อยได้ไหมรถว่างหรือเปล่า ได้พี่ได้ได้แต่แป๊บนึงนะ อ่าแต่น้องก็ช่วยช่วยทุกคนช่วยทุกงาน น้อยคนนะคะ ที่น้องก็จะไม่ช่วยที่ไม่ช่วยก็เพราะว่างานเขาล้นจริงๆจนบางครั้งงานเขาก็ไม่ทัน นะ แล้วก็ที่ประทับใจก็คือประทับใจใน ครอบครัวของน้องรถ นะคะ ทุกครั้งที่ที่ พี่ๆน้องๆได้เดินทางไปที่จังหวัดประจวบ ไม่เคยไปเที่ยวกันเลยนะ ก็ไม่เข้าใจรถบอกไปเที่ยวบ้านหนูดิ พี่ๆไปเที่ยวบ้านหนูดิ มันมีอะไรบ้านในรถมันมีอะไรเที่ยว ไปเที่ยวบ้านหนูดิ หนูอยากให้ไปเที่ยว ไปเปล่าวะวันเสาร์ไปเที่ยวบ้านหนูปะชวนทุกครั้ง ชวนจนพี่ๆไปเที่ยวกัน แล้วไปเที่ยวนะคะ ก็เกิดความรู้สึกประทับใจจริงๆ ตั้งแต่ครอบครัวตั้งแต่พ่อแม่พี่น้อง หลาน อีฟาง ไอ้ฝน <laughs> น่ารักทุกๆคนนะคะ มีความเป็นกันเองนะคะ แล้วก็เขาจะดูแลเป็นอย่างดีมาก ต้องฝากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พี่น้องทางนู้นด้วยนะคะ ครอบครัวรถก็เหมือนครอบครัวเรานะคะ แล้วก็รถก็ยังเป็นครอบครัวของเราทุกๆคน แล้วก็ที่เป็นห่วง เวลารถไปอยู่โรงเรียนนู้น อยากให้รถแคร์ทุกๆคน ไม่อยากให้รถไม่ซีเรียส <laughs> ซีเรียสนิดนึงนะคะ ซีเรียสนะ <laughs> ค่ะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็กลับมาทุกๆอาทิตย์นะคะ แล้วเราก็จะไปเที่ยวบ้านรถอีก นะคะ ค่ะ ฝากไว้แค่นี้ รักน้องนะคะ น้องบนไว้ น้องบนไว้บอกว่าถ้าถ้าน้องบรรจุได้เนี่ยน้องจะให้พี่จ๋าแก้บน ไม่ไม่แก้ล่าง แก้บนอย่างเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ พี่จอยพี่จอยไม่ใช่พี่จอยจอย